Mercedes-Benz V-Class ใช่ไหมใช่ว่ารถตู้นะครับ ยี่ห้อ เอ็ม จี สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นี่คือ Benz Mercedes-Benz V-Class ใช่ไหมต๊อบ ใช่ว่า นี่คือรถรถตู้นะครับ ยี่ห้อ เอ็ม จี นะเผื่อใครที่อยากจะดูนะครับจะได้ปิดคลิปไปเลยนะ อันนี้เป็นรถฝากขายนะครับของลูกค้าท่านหนึ่งที่ประวัติดีมาก แต่ว่าเราบอกชื่อไม่ได้ ถ้าอยากรู้ก็ไปถามพี่พันธ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับ พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าสภาพเป็นไงบ้าง แล้วก็ผมจะไม่ชมคันนี้ แล้วก็จะไม่ว่าคันนี้นะครับ แต่ว่าจะให้ดูเอาเองนะครับ ส่วนใครมีความเห็นยังไงก็แล้วแต่ลองดูเอานะครับ ก็รถเนี่ยมันข้างในเนี่ยที่ผมดูมาก็คือวิ่งหลักพันนะ แล้วก็ถูกตัดเย็บใหม่ด้วยสีเนี่ยเป็นสีส้มนะ ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเปิดออกแบบนี้ได้นะ ก็ผมจะพูดแบบ แบบนี่แล้วกัน เขาเรียกว่าอะไร เท่าที่ได้นั่งมานะ ก็คือเวลานั่งมาเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเขาขับกันเร็วๆเนี่ย จะรู้สึกว่ามันสบาย แต่ถ้าขับช้าๆเมื่อไหร่เนี่ย รู้สึกว่าไม่สบายเลยนะ แล้วก็ได้คุยกับพี่หนุ่ยพี่ผมที่ขับมา เขาก็บอกว่าขับเร็วๆเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะครับ สภาพเนี่ยแทบไม่ต้องดูอะไรเลย เพราะว่าใหม่กิฟปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้บันได บันไดเนี่ย อันนี้เขาทำเสริมมานะครับ แต่ถ้าปิดไปเนี่ย ถ้าปิดให้สนิทนะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะปิดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยปูด้วยพรมกระดุมทั้งคันเลยนะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีส้มนะครับ แอร์ก็มีถึงด้านหลังเลยนะฮะ ก็เมื่อกี้ท็อปนั่งมาท็อปก็บอกว่าโอเคอยู่นะครับ แต่พวกเราก็มีความกังวลบ้าง เพราะว่าเราก็กลัวลูกค้านะ ซื้อไปแล้วจะมีปัญหานะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ แล้วแต่คนชอบ เพราะว่าสาวกเขาก็เยอะซะเหลือเกินนะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นสาวกเนี่ยคุณก็มาเอาไปนะครับ ก็ราคาแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็จัดได้เต็มเลยนะ แต่จัดได้บางไฟแนนซ์เท่านั้น เบาะเนี่ยมีประมาณ สาม แถวนะครับ ก็นั่งไว้ประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ แล้วก็เอ่อผมชอบตรงที่ว่ามีแอร์นะครับ แต่ถามส่วนตัวก็คือผมกังวลเรื่องว่าถ้าเกิดสมมุติยิ่งบางคนเนี่ย อย่างที่ลุงเคยสอนว่าเข้าเกียร์ไม่เป็น หรือว่าใช้งานรถไม่ค่อยรักษาเนี่ย กลัวว่าจะพังเร็วกว่าปกติ แต่ถามว่ารูปลักษณ์แต่ละคันในแบรนด์สวยไหมสวย แต่ว่าก็กลัวว่าเอาไปใช้แล้วจะมีปัญหาโดยที่เราไม่รู้ล่วงหน้าเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าอู่ไหนจะทำให้จบได้หรือเปล่า ซึ่งผมพูดไปอย่างนี้ ผมไม่รู้ว่ารถกูจะขายได้เปล่า นะ แต่ก็พูดตามความจริงตรงๆอะนะ แล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูเบาะกัน คือเบาะเนี่ยเขาแทบไม่ได้นั่งเลยนะฮะ เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยอย่างกับคฤหาสน์นะ แต่ผมก็บอกไม่ได้ว่าคือใคร อยากรู้ถามพี่พรรณเอานะครับ แต่เป็นผู้ใหญ่เลยนะครับ เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็สภาพภายในเนี่ยดีหมดนะครับ เกียร์ต๊อปลองหันไปดูเกียร์กัน เกียร์เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะฮะ คือถ้าใครเป็นคนชอบแบบ manual ก็จะมีระบบ manual ให้นะ หรือใครชอบออโต้ก็มีออโต้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังใช้ไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราสอนให้ พวงมาลัยก็กิฟแน่นอนนะครับ ไมล์เนี่ยน่าไมล์หลักพันจำได้ว่าประมาณ หกเจ็ด พันนะครับ ไมล์เนี่ยนะฮะน้อยมาก ซึ่งก็ถือว่าโชคดีนะ ก็เหมือนออกป้ายแดงแล้วก็เตรียมตัวซ่อมอีกสิบปีประมาณนั้นนะครับ ก็คือออกป้ายแดงแล้วก็เตรียมตัวหาเงินซ่อมประมาณนี้ดีกว่า แต่ถ้าคุณใช้รักษาไปเรื่อยๆเนี่ย คุณก็ยังต้องเตรียมตัวหาเงินซ่อมอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณ เอ่อ เหมือนว่าที่ต๊อบบอกอะไรนะ ใช้รถแล้วเปลี่ยนอะไรนะ
ใช่รถแล้วก็ไปแบบระยะยาวแล้วค่อยเปลี่ยนทีหลัง
อันนั้นก็ดีเหมือนกัน เป็นข้อเสนอที่สาวกเอ่อ Honda Civic Type R เขาบอกมานะครับ ใช่ไหม คอแดงเปล่า
ไม่ได้
เฮ้ย เอ้า ไหนเราเขียนในเรซูเม่บอกเราผมขับ Honda Civic Type Type R คอแดง หรือว่าคนละคนละคันกัน
ถ้าคอแดงก็น่าจะไม่ได้มาทำงานตรงนี้แล้วพี่
Impreza นะครับ ก็ เอ่อ อันเนี้ยเขาแต่งมาเพิ่มนะ มันไม่ได้มีมาจากป้ายแดงนะครับ โอเค แล้วก็ body สวย body สวยไม่มีชนหนัก สเปคเดิมๆทุกอย่าง ที่ลูกค้าจะขายเนี่ย เพราะว่าลูกค้าเบื่อนะครับ ไม่ใช่เบื่อเพราะว่าเขามีปัญหาอะไร แต่ว่าเบื่อเพราะว่าลูกๆเริ่มโตแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันแล้วนะครับ เขาบอกว่าใจเขาเนี่ยซื้อมาจะให้ลูกๆนั่ง แต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกัน เขาจะออกต่างจังหวัดคนเดียวมากกว่า อย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนรถหน่อย ซึ่งผมก็สนับสนุนนะ อยากให้เขาได้คันอื่นสำหรับเขาเนี่ย ผมสำหรับผมเนี่ย ผมรู้สึกเขาเหมาะกับวีโต้หรือไม่ก็ Lexus มากกว่านะครับ จากดูจากรูปร่างทรงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยเบาะอะไรสวยหมดนะครับ คอนโซลหน้าก็สวยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเนี่ยใช้งานได้นะครับ แล้วก็ book service อะไรมีให้หมดนะครับ ในนี้ทุกอย่างครบหมดเลยนะ ก็ลองคิดดูนะครับ ใครอยากได้ เอ็ม จี ป้ายแดง ก็มาซื้อคันนี้ เพราะคันนี้เนี่ยเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ส่วนถ้าใครบอกว่าผมไม่ชอบผมกังวล ไม่ต้องมาลังเล ไม่ต้องเอาเลย แล้วยิ่งถ้าใครบอกราคาถูกงี้ผมลังเลผมจะเอาแล้ว ผมก็ไม่ให้เอาเหมือนกัน อย่ามาซื้อนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นสาย เอ็ม จี จริงๆ มาเลย เพราะอะไรวะต๊อปเพราะเขาจะรับได้เมื่อเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าคุณไม่สายไม่ใช่สายนั้น คุณซื้อเพราะว่าเราอาจจะเงินไม่พอที่จะไปซื้อรุ่นอื่นเนี่ย อย่าซื้อ ผมไม่อยากจะขายให้ แล้วก็ไม่อยากให้มาเอาด้วย ผมรู้สึกว่าคุณมาเอาเพราะมันถูกเฉยๆนะครับ ไปดูคันอื่นนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะได้ ค่าคอมมิชชั่นเยอะจากคันนี้ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันยังไงอะก็คือถ้าคุณไม่ชอบจริงๆเนี่ยคุณซื้อเพื่อใช้ชั่วคราวเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าคันนี้จะเพียบพร้อมทุกอย่าง มีกุญแจรีโมทให้ไมล์น้อย เบาะตัดเย็บเรียบร้อยแล้ว รถไม่เคยมีปัญหาเลยเลยตั้งแต่ใช้มาเนี่ย ก็อย่าเอาถ้าไม่ใช่สาย เอ็ม จี นะครับ ไปดูกันต่อ มาดูไฟหน้ากันใหม่กริบเลยนะครับ กระจังหน้าก็เหมือนกัน ไฟสปอตไลท์ก็เหมือนกัน โลโก้ก็เหมือนกัน แล้วก็รถเนี่ยทรงไม่เสีย กระจกไม่มีเบียดจนแตกหักนะครับ หน้าก็เหมือน V-Class เลยด้วยซ้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันนะ ด้านนี้ก็แบบนี้เหมือนกันนะครับ โอเค ปึ๊บ เห็นปะ ไหลลงไปแล้วนะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ย ผมอยากให้คุณได้มาลองขับก่อน เพราะอันนี้เป็นรถฝากขายนะครับ มาลองขับไม่อยากให้แบบว่าสไลด์ไปส่งเลยนะ อย่า อย่าทำแบบนั้นนะครับ สภาพห้องเครื่องสวยมาก นี่คือรอยอาร์คต่างๆนะครับ มกอะไรอยู่ครบหมด บอดี้สวย รถไม่มีชนหนักรับประกันเลยนะ แล้วก็ รถ ไม่ค่อยได้ใช้อย่างที่บอกวิ่งไปนิดเดียวเองนะครับ หลักพันหกเจ็ดพันนะ ประมาณนี้ แล้วก็คือมันเป็นอย่างนี้ถ้าใคร อยากได้รถมือหนึ่ง ลองมาดูคันนี้ก่อน นะ แต่ถ้าใครไม่ใช่ไม่ใช่สายนี้จริงๆ จะซื้อเพราะว่า ไปรองรับรถรถหลักที่พังหรือว่าเก่าเกินไปเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ลองดูแล้วกันเหมาะสำหรับคนที่มีคนป่วย คนแก่ที่บ้านสมาชิกครอบครัวเยอะมากๆเนี่ย เอาคันนี้ไปคันเดียวจบ อย่างเช่น ถ้าคุณจะไปโรงพยาบาลเนี่ย ไป โรงพยาบาลทั้งครอบครัวเนี่ย เพื่อพาคุณปู่คุณย่าไปเนี่ย ผมแนะนำคันนี้ นะครับ เพราะว่าราคาถูกแล้วก็ นั่งได้เยอะ แต่ก็อย่างที่บอกราคาถูก แต่ถ้าไม่ใช่สายเนี่ย หมายถึงว่าไม่เคยยุ่งกับแบรนด์นี้ ไม่มีความรู้ ไม่มีความชอบเลยก็อย่า เพราะว่าถ้ามีปัญหามาเนี่ย เราจะเสียความรู้สึกกันหนักมาก แล้วก็ย้ำอีกครั้ง อันนี้เป็นรถฝากขายนะครับ ประมาณนี้ ข้อดีอีกอย่างก็คือได้เครื่องดีเซลนะครับ แล้วก็ อยากให้คุณศึกษาก่อนที่จะเลือกนะครับ อย่างที่ในหลาย ๆ คลิปที่ผมบอกไปว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ให้ใช้ ก็ยังเป็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่คันนี้ถ้าถามว่าถ้าถามว่ามีมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหม ข้อดีอย่างอื่นที่มีก็คือมันเป็นรถที่โมเดลใหม่ขึ้นมาหน่อย เขาน่าจะแก้ไขอะไรบ้างมั้งแล้วนะนะครับ ก็ประมาณนี้สนใจหรือว่าอยากจะปรึกษาอะไรก็โทรหาพี่พันธ์ได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ